ทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะ กับสาระดีๆที่นำมาฝากในวันนี้มีอะไรกันบ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน เดินหน้าโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาท้องถิ่นค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ประชุมคณะผู้บริหารเทศบาล ประกอบด้วย นายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ว่าที่ร้อยโทดร.จตุรงค์สิริพานิชกร รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายสันทนะบัวชาติ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมในการประชุม ในการติดตามผลการปฏิบัติงาน ความคืบหน้าโครงการต่างๆ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อให้ทันต่อความต้องการของประชาชน เพื่อให้การทำงานเกิดคุณภาพประสิทธิภาพ มีความรวดเร็ว รวมทั้งการมอบหมายงานให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เน้นแนวทางการจัดทำงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2564 ที่มีจำกัดลดลง ควรจะต้องทำอย่างไร ที่จะใช้งบประมาณอย่างประหยัด เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ได้ให้ทุกกองเตรียมความพร้อมโครงการต่างๆ ที่พร้อมจะพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งแต่ละโครงการต้องเตรียมพร้อมเดินหน้าให้ทันปีงบประมาณ ส่วนโครงการปีงบประมาณ 2563 ที่กำลังดำเนินการอยู่ ก็เร่งดำเนินการเพื่อให้เสร็จทันตามระยะเวลา ส่วนโครงการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างด้วยระบบโซลาร์เซลล์ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากไฟฟ้าแสงสว่างตามถนนหนทาง มีอายุเก่าแก่ ดับบ่อยครั้ง ได้มีการนำโครงการไฟฟ้าแสงสว่างด้วยระบบโซลาร์เซลล์มาแทนที่เพื่อประหยัดพลังงาน มีประสิทธิภาพ โดยจะมีการติดตั้งเพื่อให้ครอบคลุมในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ด้านการพัฒนาสาธารณูปโภคก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง การปรับปรุงถนนหนทาง ระบบท่อระบายน้ำ รวมทั้งด้านการพัฒนาการศึกษา ด้านอาคารสถานที่ และการจัดการเรียนการสอนเพื่อไปสู่แนวหน้า ในการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ การมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี จะกำหนดในวันที่ 4 สิงหาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกา ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี และช่วงเย็นเวลา 17 นาฬิกา ก็จะเป็นโครงการปฏิบัติธรรมน้อมจิต ก็ขอเชิญชวนพนักงานเทศบาล ลูกจ้าง และประชาชนร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน ส่วนมาตรการป้องกันและควบคุมโรค ได้กำหนดแผนปฏิบัติการควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออก ในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อลดและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก ให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ร่วมกับอสม.ในการติดตามเฝ้าระวังโรคอย่างต่อเนื่อง การกำจัดลูกน้ำยุงลายในพื้นที่สาธารณะ ลงพื้นที่สุ่มตรวจลูกน้ำยุงลาย ในภาชนะในบ้านและนอกบ้าน ในชุมชนเพื่อกำจัดลูกน้ำ ขอความร่วมมือประชาชนในชุมชนทุกหลังคาเรือน เชิญชวนรณรงค์ให้ประชาชนร่วมมือกัน ควบคุมแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เพื่อป้องกันการระบาดของโรคไข้เลือดออก ซึ่งเป็นภัยเงียบ อันเกิดจากยุงลายเป็นพาหะนำโรค โรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ขณะที่กกต.ลพบุรีนำเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์มาสาธิตการใช้งานให้นักเรียนได้รู้จักวิธีใช้ค่ะ นางเรวดีแสงเรือง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจัดโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โดยจัดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรี ได้มาให้ความรู้ในการเลือกตั้ง พร้อมนำเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ มาสาธิตการใช้งานให้นักเรียนได้รู้จักวิธีใช้ โดยนางเรวดีแสงเรือง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดที่ใช้ในการปกครองประเทศ โรงเรียนถือเป็นสถาบันสำคัญและใกล้ชิดกับเยาวชน ที่จะต้องเติบโตเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติในอนาคต ถือเป็นหน้าที่หลักในการสร้างความรู้ความเข้าใจ และส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนเกิดความศรัทธา และยึดมั่นในรูปแบบการเมือง การปกครองของระบอบประชาธิปไตย อันมีสถาบันพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ดังนั้นเพื่อเป็นการปลูกฝังและเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับรูปแบบการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยการจำลองรูปแบบการเลือกตั้งสภานักเรียน ตั้งแต่การรับสมัคร การหาเสียง การลงคะแนนในคูหาเลือกตั้ง การปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายของสภานักเรียน การประชุมสภานักเรียน เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ มีพฤติกรรม และมีคุณลักษณะประชาธิปไตย คือปัญญาธรรม คารวธรรม สามัคคีธรรม รู้จักใช้ชีวิตอย่างมีความสุข การประพฤติปฏิบัติเป็นพลเมืองที่ดี เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว สังคม และประเทศชาติต่อไป ด้วยหลักการและเหตุผลดังกล่าว โรงเรียนเทศบาล1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้จัดโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจของนักเรียน เกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ของตนเอง ตามรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ กับการใช้สิทธิเสรีภาพ โดยผ่านการเลือกตั้งสภานักเรียน และเพื่อฝึกให้นักเรียนปฏิบัติตามกฎกติกาของโรงเรียนในการอยู่ร่วมกันในสังคม ซึ่งผลที่คาดว่าจะได้รับ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจของนักเรียนเกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ของตนเอง ตามรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ได้เรียนรู้ขั้นตอนการใช้สิทธิเสรีภาพ โดยผ่านการเลือกตั้งสภานักเรียน และได้รับการฝึกปฏิบัติตามกฎกติกาของโรงเรียน ในการอยู่ร่วมกันในสังคม ซึ่งนักเรียนทุกคนได้ทดลองใช้เครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรีค่ะ มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ เนื่องด้วยเทศบาลเมืองลพบุรี รับโอนตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ1ตำแหน่ง และเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี1อัตรา ติดต่อที่งานการเจ้าหน้าที่สำนักปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี เบอร์โทรศัพท์ 036 411 047 ต่อ 204 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการและทีมข่าว รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ให้การติดตามมาโดยตลอดค่ะ และพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ